รถชัทเทิลบัสไถวันเห่าสิงเส้นทางเชอเฉิง รถชัทเทิลบัสไถวันเห่าสิงเส้นทางเชอเฉิง ออกเดินรถจากสุ่ยเซ่อที่ทะเลสาบสุริยันจันทรา ไปยังเชอเฉิง ตลอดเส้นทางได้ผ่านเขื่อนสุ่ยเซ่อ เซี่ยงซาน โถวเซ่อ ศูนย์เรียนรู้ท่องเที่ยวเชิงเอกลักษณ์ และเตาเผาทรงงูสุ่ยหลี่เป็นต้น จุดปลายทางได้นำนักท่องเที่ยวมาถึงสถานีเชอเฉิง ซึ่งเป็นสถานีรถไฟสร้างด้วยไม้ที่สวยที่สุดในไต้หวัน ตลอดเส้นทางอุดมไปด้วยทรัพยากรทางนิเวศธรรมชาติ และการเรียนรู้เชิงท่องเที่ยวทางรถไฟ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวสำหรับครอบครัว เดินทางร่วมกับเพื่อนๆ หรือกลุ่มผู้สูงวัยเที่ยวพักผ่อน ล้วนแล้วเหมาะสมอย่างยิ่ง รถชัทเทิลบัสไถวันเห่าสิงเส้นทางเชอเฉิง นอกจากเชื่อมโยงจุดท่องเที่ยวนิยมรอบบริเวณทะเลสาบสุริยันจันทราแล้ว ที่จุดปลายทางสถานีรถไฟเชอเฉิง สามารถโดยสารบนเส้นทางย่อยจี๋จี๋ มุ่งหน้าไปที่จุดท่องเที่ยวต่างๆ เช่นสุ่ยหลี่และจี๋จี๋เป็นต้น โดยได้เชื่อมโยงทะเลสาบสุริยันจันทราและจี๋จี๋ ประกอบเป็นเครือข่ายจราจรท่องเที่ยวที่สมบูรณ์ ทำให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางระหว่างทะเลสาบสุริยันจันทราและจี๋จี๋ได้อย่างอิสระ ดื่มด่ำในทัศนียภาพเหมือนฝัน ที่ถูกโอบล้อมด้วยกลุ่มภูเขา